จะให้โลละ200เนี่ยมันก็ไม่ยอมรับหรอกเพราะมันเป็นม็อบจัดตั้งมันไปแล่งออกโทรทัศน์เสื้อแดงนะครับพี่น้องที่เคารพครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยบอกว่าไอ้สุพรเนี่ยหยุดหุบปากเรื่องนี้ได้เลยเพราะไอ้สุพรแรงเนี่ยทำให้พี่น้องชาวสวนยางเนี่ยรู้สึกเครียดกดดันนะครับถ้าอยู่แขกๆก็อยากจะคีบที่ปากมันนะครับแต่ว่ามันอยู่ในโทรทัศน์ที่ไม่ได้โทรทัศน์เราเดียวนะครับ พี่น้องครับนี่คนหนึ่งนะครับว่าผมบอกว่าห้ามเล่งผมเล่งออกสื่อนะครับผมเล่งให้สัมภาษณ์แต่เดียวนะครับ อีกคนหนึ่งที่ผมบอกว่าหยุดบทบาทได้แล้วนะครับไม่ต้องมาเที่ยวตำเท้าเรื่องราคายางอีกต่อไป ก็คือยุคนลิม ที่รัฐมนตรีเกษตรนะครับผู้สื่อมวลชนไม่รู้ว่าจำได้ไหม ยนเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยต้องคิดได้ต้องแก้ปัญหาได้ ถ้าว่าแก้ปัญหาไม่ได้คิดไม่ได้ไหวทำปัญหาเนี่ยก็อย่าเป็นมันเสียนายกลาออกกูไปเป็นแล้วนะครับ เพราะมันไปให้กับ บริษัทที่รับซื้อน้ำยางนะครับบริษัทรับซื้อน้ำยางก่อน ชาวสวนที่เป็นเกษตรกรรายย่อยเนี่ยไม่ถ้าว่าจะมาเจรจาเนี่ยต้องพร้อมมาแล้วนะครับ พร้อมมาที่จะรับเงื่อนไขของพี่น้องชาวให้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติลงมานะครับที่อยู่สร้างเวทีนี้นะครับไม่รู้อยู่ตรงไหนผมไม่รู้วันนั้นนะครับที่บอกว่ารับเงินไข80 บาทแล้วนี่ผมไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน ได้ฟังนะครับว่า วันดีมาเนี่ยนะครับมาทำนี่คือผมเลขหน้าจอหน้าซื้อกองตัวตัดอย่างเดียวนะครับเลขปันนี้นะครับเหตุกัน มีการชุมนุมกันไปสักพักหนึงนะครับประมาณเที่ยงเนี่ยนะครับ ที่ผมลาพี่น้องฟังว่ายอมรับเงื่อนไขนะครับว่ากิโลละ80 บาทบวกกับขาจดเชยต้นทุนการผลิตนะครับคือ
มวน ตึงหนังกินเหล้ากัน ตึงแกย่ำแกตุ่มแจ็คตรงกลางแก ว่าจะตัวแกหนังเพิ่มทุกกลมจิบ